จงสุภาพแม้ในสถานการณ์ที่บังคับให้คุณต้องหยาบคาย เพราะวุฒิภาวะสำคัญกว่าอารมณ์ บนโลกนี้คุณจะเจอคนที่พูดไม่ดีกับคุณเสมอ บางคนพูดด้วยอารมณ์ บางคนพูดเพื่อแซะ เพื่อแขวะ เพื่อกัด เพื่อกดคุณลง เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะยกตัวเองขึ้นยังไง ในทุกๆสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย คุณมีแค่สองทางเลือก คือหนึ่ง คุณจะลดตัวเองลงไปเถียง หรือคุณจะยืนอยู่เหนือมันด้วยความสงบ เพราะคุณไม่ได้ทำเพื่อเขา แต่คุณทำเพื่อรักษาความสงบของตัวเอง นั้นอย่าเติบโตไปเป็นคนที่คุณไม่อยากเป็น อย่าให้คำพูดของใคร ลากคุณลงไปอยู่ในสนามพลังงานที่ต่ำกว่า เพราะคนที่ใช้อารมณ์ใส่คุณเนี่ย เขาแค่อยากดึงคุณลงมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเขา แต่คนที่นิ่งได้คือคนที่ชนะตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่มสู้ จำไว้ว่าวันที่คุณควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ คุณไม่ได้แค่สงบ แต่คุณกำลังยืนอยู่เหนือทุกสถานการณ์อย่างแท้จริง จงสุภาพ เพราะ